วันนี้ค่ะลิซ่ามีตัวช่วยดีๆในการขจัดคราบหินปูนคราบตะกรันมาแนะนำนะคะ นี่เลย Saker Limescale Cleaner กรดมะนาวขจัดคราบตะกรันสูตรอ่อนโยนค่ะ ลิซ่าว่าทุกบ้านเนี่ยต้องเคยเจอกับปัญหานี้นะคะ คราบหินปูนขาวๆ คราบตะกรันที่มันติดอยู่บนของใช้ในบ้านของเราไม่ว่าจะเป็นกาต้มน้ำ เครื่องนึ่งขวดนมลูกนะคะ เครื่องปั่นอาหาร หม้อหุงต้ม แม้แต่กระทะก็ยังมีเลย เครื่องทำกาแฟ เครื่องเพิ่มความชื้นในอากาศ ฝักบัวนี่เห็นชัดเลยนะคะ เรียกว่าอุปกรณ์แทบทุกชนิดเนี่ยที่มีการต้มร้อน พอใช้ไปสักพักหนึ่งนะคะ ก็อาจจะเกิดคราบตะกรันได้ คราบเหล่านี้ล่ะค่ะมันเป็นแหล่งสะสมเชื้อโรคแล้วก็แบคทีเรียด้วยนะคะ ถ้าปล่อยไว้นานๆแล้วมันไปปนเปื้อนในน้ำในอาหารของเราของลูกน้อยเนี่ยอาจจะทำให้เป็นนิ่วได้ค่ะ ต่อจากนี้ไปคุณพ่อคุณแม่ไม่ต้องกังวลแล้วนะคะ ไม่ต้องลงแรงขัดให้เมื่อยแล้ว เพราะว่าเรามีผงขจัดคราบตะกรันจาก Saker แบบนี้ ช่วยขจัดคราบฝังลึกได้อย่างสะอาดหมดจดเลยค่ะ แล้วก็ปลอดภัยหายห่วงด้วยนะคะ เพราะว่าเขาทำจากกรดมะนาวซิตริกธรรมชาติ มาตรฐาน Food Grade เลยค่ะ ข้างในเนี่ยก็เป็นผงคริสตัลไร้สี ไร้กลิ่นนะคะ ไม่ระคายเคืองต่อผิว แต่ว่าสามารถสลายคราบได้อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพค่ะ มาลองดูวิธีการใช้งานกันเลยดีกว่านะคะว่าใช้ออกมาแล้วจะเป็นยังไงบ้าง วิธีการใช้งานง่ายมากเลยนะคะ แค่ฉีกซองผงกรดมะนาวขจัดคราบอันนี้นะคะ แล้วก็เทลงไปในจุดที่เราต้องการขจัดคราบออกค่ะ จากนั้นเทน้ำร้อนตามลงไปเลยค่ะ ใช้ผลิตภัณฑ์นี้นะคะ1ซอง5กรัมต่อน้ำ500มิลลิลิตรค่ะ ถ้าเกิดว่าเป็นคราบฝังแน่นนานหลายปีแล้ว อาจจะต้องใช้ครั้งละ 2-3 ซองนะคะ แต่ถ้าเราล้างเป็นประจำทุกอาทิตย์อยู่แล้ว ใช้แค่ครั้งละซองก็พอค่ะ เมื่อเทลงไปแล้วใส่น้ำร้อนแล้วก็แช่ทิ้งไว้เลยนะคะ 30-60 นาที ระยะเวลาในการแช่ก็ขึ้นอยู่ว่าคราบเนี่ยมันฝังลึกขนาดไหนค่ะ เมื่อครบ 30-60 นาทีแล้วเราก็ใช้แปรงนุ่มแบบซิลิโคนหรือว่าฟองน้ำทำความสะอาดให้ทั่วได้เลยนะคะ เทน้ำออกจากนั้นก็ล้างซ้ำด้วยน้ำยาล้างจานสักครั้งหนึ่งค่ะ แล้วก็ล้างด้วยน้ำสะอาดตามปกติได้เลย แต่ถ้าเกิดยังมีคราบติดอยู่เล็กน้อยก็ใช้ผ้าเช็ดออกเบาๆได้เลยค่ะ ลิซ่าแนะนำนะคะว่าให้ใช้ผงขจัดคราบตะกรันอย่างน้อยเดือนละ1ครั้งค่ะ แต่ว่าบางคนเนี่ยอยู่ในพื้นที่ที่น้ำที่เราใช้มันค่อนข้างกระด้าง ก็อาจจะทำให้เกิดคราบตะกรันได้เร็วนะคะ อาจจะต้องล้างบ่อยขึ้นหน่อยค่ะ ล้างเถอะค่ะคุณพ่อคุณแม่เพื่อป้องกันเชื้อโรคและแบคทีเรียที่เป็นอันตราย เพื่อให้อุปกรณ์ของเราสะอาดอย่างสม่ำเสมอค่ะ